ลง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  โอ้ลงมายังไม่ทันกูเลย อะไรวะ เอาเอา เออไม่รู้เป็นเสียงไหนเลยครับ หากินเอ้ย อะไรวะ มาเร็วจบเร็วจริง เต็มคอครับ ไม่รู้ว่าเสียงไหนเลย โอ้ มาไวจบไวครับ ปักนกเซ็ตเดินออก บินผ่านนกเรียกลงเลย เออ อืม เอาไหม เอา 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 สายหื่นอีกแล้ว โอ้ สายหื่นจริงๆเลย ไอ้หมอนี่ เอา หื่นได้หื่นดี เออ โอ้ ตัวสวยครับ น่าจะเป็นตัวเสียงใหญ่ครับ ลายสวยดีมากเลย นกก็ตัวใหญ่ ไซส์จัมโบ้ อืม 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 โอ้ย ปีดินปีดอนแล้วไม่สนใจเลยเนาะ กูบ้า เออ อืม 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 โอ้ ปีดินปีดอนแล้วไม่สนใจเลย เนี่ยครับ ตัวสวยๆครับ ลายก็ประมาณนี้ครับ ผมกลัวเป็นตัวเสียงใหญ่ครับ บินมาจากข้างหลังไปนู่น พาไปจับนู่นครับ ป่า ป่าเนาะ ไม้ป่า นี่ครับ ธนูทองก็เล่นแค่ประมาณนี้ครับ นกยังใหม่อยู่เนาะ เพิ่งออกจากกรงผสมมาครับ นี่ครับ โอ้ ลาย บักสุดยอดครับ สนับแน่นๆครับ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ นกเกาะยังไม่คึกเต็มที่ครับ นกออกจากกรงผสมครับ เกาะเล่นได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคครับผม นี่ครับ ธนูทองครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ เฮงๆรวยๆครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปครับ ฝนตกอะไรดาครับ อุปสรรคหลายอย่างครับผม นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยววันหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ